Smug Alert แปลเป็นไทยในแบบของผมนะครับก็คือเตือนระวังพวกหลงตัวเองนะครับเนื้อหาในตอนนี้นะครับเอริกได้ช่วยชีวิตคายไว้นะครับแบบช่วยชีวิตเลยนะครับไม่ได้ช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับมาที่คายนะครับตอนนี้คายกำลังนั่งรถกับพ่อนะครับแต่เหมือนคายจะไม่พอใจนะครับเพราะพ่อเขาเที่ยวอวดเพื่อนไปทั่วนะครับว่าเขามีรถไฮบริดนะครับตั้งแต่ที่พ่อคายมีรถไฮบริดนะครับทุกคนก็บอกนะครับว่าตั้งแต่ที่มันได้รถไฮบริดนี่มันหลงตัวเองคิดว่าดีกว่าชาวบ้านเขานะครับเวลาจอดไฟแดงนะครับทำอวดรถชาวบ้านนะครับว่าผมโอ้ผมขับรถไฟฟ้ารักต่อโลกนะครับทำพูดแบบหลับตาไปด้วยนะครับเหมือนกับโชว์เหนือครับหลังจากนั้นนะครับพ่อคายก็พาคายไปที่ห้างนะครับเพื่อจะไปแจกใบสั่งปลอมนะครับแจกให้กับรถ เอส ยู วี นะครับพวกรถดีเซลอะไรแบบนั้นนะครับไอใบสั่งนี้ไม่ใช่ใบสั่งจริงนะครับเป็นแค่ใบสั่งเตือนว่ารถมึงเป็นมลภาวะต่อโลกอะไรประมาณนั้นนะครับคือแม่งไร้สาระไหมครับระหว่างนั้นนะครับคายกับสแตนก็บังเอิญเจอกันนะครับปรากฏว่านะครับพ่อคายนะครับเอาใบสั่งไปวางหน้ารถแลนดี้นะครับทำให้แลนดี้นะครับถึงกับฟิวขาดเลยนะครับที่เจ็บนะครับอาจิมโบก็โดนไปด้วยครับอาจิมโบนะครับด่าพ่อคายเอาไว้นะครับว่าขอบคุณสำหรับใบสั่งนะคุณตำรวจรูหัวไข่พ่อคายนะครับบอกที่ทำทั้งหมดนี้นะครับเพราะอยากให้คนใน South Park รักโลกมากขึ้นนะครับแต่แลนดี้ก็ได้พูดขึ้นนะครับปัญหาที่ South Park มีตอนนี้ก็คือมึงนี่แหละตั้งแต่ได้รถไฮบริดนะครับมึงหลงตัวเองมากเกินไปไหมนะครับมึงทำเหนือกว่าชาวบ้านแล้วตอนนี้มึงน่าจะเป็นคนที่ชอบดมตดตัวเองไปแล้วนะครับทำไมต้องตดนะครับก็เพราะว่าคำว่าตดนะครับ fart มันเขียนคล้ายๆคำว่า alert นะครับมันแค่เปลี่ยนตัวอักษรไม่กี่ตัวนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาเลือกใช้คำว่าตดก็เพราะว่าพวกขับไฮบริดปล่อยสิ่งที่มีมลพิษน้อยกว่าแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นมลพิษเหมือนกันไหมครับแค่มันทำมลพิษน้อยกว่ามันก็ถือว่ามันดีกว่าเราแล้วครับทำให้คิดว่าแม้แต่ตดของตัวเองนะครับก็ยังดีต่อโลกนะครับตดของคนขับไฮบริดครับพี่น้องหลังจากที่พ่อคายทนฟังด่าไม่ไหวนะครับก็ตัดสินใจกลับบ้านนะครับก่อนกลับนะครับยังบอกอีกนะครับว่าไม่อยากให้ลูกชายมาอยู่กับพวกโง่ๆแบบนี้นะครับพอกลับมาถึงบ้านนะครับพ่อคายก็ตัดสินใจนะครับจะย้ายไปซานฟรานซิสโกนะครับที่เอริกตอนนี้นะครับพอรู้ว่าคายจะย้ายออกจากเมืองนะครับถึงกับจัดปาร์ตี้เลยนะครับเป็นปาร์ตี้เลี้ยงส่งคายนะครับสแตนนะครับพอรู้ว่าคายจะย้ายนะครับก็รีบมาที่ปาร์ตี้นะครับแต่ปรากฏว่าคายไม่อยู่ในงานนะครับสแตนนะครับถามเอริกนะครับว่าได้เชิญคายมาไหมนะครับเอริกบอกไม่ได้เชิญคายมานะครับแต่ว่าจัดปาร์ตี้อำลาให้คายนะครับแม่งเลย สุดจริงๆครับพี่แกตอนนี้เอริกดูมีความสุขมากนะครับที่รู้ว่าคายจะย้ายไปหลังจากนั้นสแตนก็ไปหาคายที่บ้านนะครับแล้วก็บอกคายนะครับว่าอย่าไปเลยนะครับให้ขอร้องพ่อคายด้วยนะครับบอกว่าคายเป็นเพื่อนรักของเขานะครับฉากนี้ก็แอบเศร้านิดๆนะครับแต่ว่าพ่อคายก็บอกไม่ได้นะครับต้องกลับไปอยู่กับเผ่าพันธุ์ตัวเองนะครับเย็ดเคมึงเพิ่งขับไฮบริดได้ไม่กี่วันเองนะครับบอกต้องกลับไปอยู่กับเผ่าพันธุ์ตัวเองเฉยก่อนออกรถนะครับพ่อของคายนะครับได้บอกสแตนนะครับว่าสแตนอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับให้ทุกคนมาขับไฮบริดได้นะครับแล้วถ้าวันนั้นมีจริงนะครับทุกคนก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วสแตนก็รับปากนะครับว่าเขาจะทำไม่ได้แต่จะทำด้วยวิธีไหนมาดูกันนะครับมาที่คายตอนนี้นะครับได้อยู่ที่บ้านใหม่นะครับซานฟรานซิสโกนะครับเพื่อนบ้านได้มาแนะนำตัวนะครับ พ่อคายนะครับเหมือนจะเข้ากับเพื่อนบ้านใหม่ได้ดีนะครับต่างคนต่างพูดเรื่องไฮบริดกันนะครับเนื้อหาในตอนนี้แม่งล้อคนซานฟรานซิสโกหนักจริงๆครับเหมือนจะบอกว่าคนซานฟรานซิสโกแม่งชอบหลงตัวเองครับตัดมาที่สแตนนะครับสแตนตอนนี้นะครับได้แต่งเพลงที่สนับสนุนให้ทุกคนมาขับไฮบริดนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะได้ผลดีด้วยนะครับท้ายนะครับทั้งเมืองขับไฮบริดหมดครับแล้วก็ให้รางวัลสแตนด้วยนะครับคือตอนนี้ทุกคนในเมืองกลายเป็นพวก smirk หมดแล้วครับแลนดี้นะครับพูดอวดชาวบ้านนะครับว่าลูกเขาแค่ฉลาดกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะครับพูดแบบหลับตานะครับตอนนี้นะครับแลนดี้นะครับเป็นพวกหลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งนะครับมาถามสแตนนะครับว่ามึงเป็นคนแต่งเพลงใช่ไหมสแตนก็บอกว่าใช่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ชกหน้าสแตนไปหมัดหนึ่งนะครับและยังด่าสแตนนะครับว่าเป็นลูกกะหรี่นะครับสแตนก็งงนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกให้สแตนตามมาดูผลงานที่สแตนทำไว้นะครับพอถึงที่หมายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ชี้ให้สแตนดูนะครับสิ่งที่สแตนเห็นนะครับคือตอนนี้เมือง South Park นะครับเต็มไปด้วยกลุ่มควันนะครับแต่เจ้าหน้าที่บอกนี่ไม่ใช่ควันนะครับแต่เป็นสิ่งที่พวกขับไฮบริดที่คิดว่าดีกว่าคนอื่นนะครับปล่อยออกมาแล้วเจ้าหน้าที่ยังได้บอกอีกนะครับว่าเพราะเพลงเกๆของมึงนะครับทำให้ตอนนี้นะครับความหลงตัวเองรวมตัวกลายเป็นพายุเฮอริเคนนะครับแล้วก็สามารถพัดเมืองให้หายไปได้ภายในวันเดียวนะครับตัดมาที่บ้านของคายนะครับตอนนี้พ่อคายได้จัดงานเลี้ยงอยู่นะครับเป็นงานเลี้ยงแบบหรูจริงครับกินไวน์กับชีสนะครับโอ้โหส่วนคายนะครับกำลังคุยกับเพื่อนใหม่นะครับแล้วก็ได้ถามเพื่อนใหม่นะครับว่าเด็กซานฟรานเขาทำอะไรกันนะครับเล่นอะไรกันเด็กซานฟรานนะครับบอกว่าพวกกูเล่นยากันนะครับเพราะเป็นอย่างเดียวนะครับที่ทำให้ทนพ่อแม่ได้นะครับการที่มีพ่อแม่ทำตัวโชว์เหนือแบบนี้มันน่าอายนะครับเพื่อนใหม่คายได้ถามนะครับว่าจะเอายาไหมนะครับแต่คายบอกเขาไม่เล่นนะครับระหว่างนั้นนะครับพ่อของคายก็เข้ามาเช็คพอดีนะครับแล้วก็เข้ามาดมตดตัวเองโชว์หนึ่งครั้งนะครับทำให้คายกับน้องนะครับตัดสินใจเล่นยาแม่งเลยครับตัดมาที่บ้านของเอริกตอนนี้นะครับเอริกนะครับกำลังเล่นเกมกับบัตเตอร์นะครับเหมือนเอริกตั้งใจจะให้บัตเตอร์มาแทนคายนะครับเขาพยายามด่าบัตเตอร์ด้วยมุกยิวนะครับแบบที่เขาด่าคายแบบปกติครับแต่ว่าบัตเตอร์มันไม่ด่ากลับมันไม่เถียงกลับเหมือนคายครับแต่มันขอโทษอีกครับทำให้เอริกไม่พอใจนะครับเอริกฉากนี้เห็นเลยครับว่าเริ่มคิดถึงคายนะครับส่วนสแตนนะครับกำลังติดต่อหาคายนะครับเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ทั้งเมืองมาใช้ไฮบริดแล้วนะครับคายก็น่าจะกลับมาบ้านได้แล้วนะครับ ระหว่างนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เข้ามาพอดีนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ชิบหายแล้วนะครับมาด้วยกันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับชาวเมืองทุกคนก็มารวมตัวกันกลางเมืองนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้พายุกำลังจะมานะครับพอชาวเมืองรู้นะครับว่าเหตุผลที่พายุเกิดขึ้นมาได้เพราะรถไฮบริดนะครับอยู่ๆก็โทษสแตนกันหมดเลยครับแม้แต่แลนดี้นะครับด่าลูกตัวเองโง่บนเวทีต่อหน้าประชาชนทั้งเมืองนะครับสุดยอดจริงครับแลนดี้แต่ว่านะครับจุดกำเนิดพายุลูกใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับเพราะซานฟรานซิสโกคนขับรถไฮบริดเยอะนะครับเอริกที่รู้นะครับรีบตัดสินใจใส่ชุดดำน้ำนะครับจะไปช่วยคายออกมาจากเมืองนะครับบัตเตอร์ถึงกับชมเอริกเลยนะครับว่าสุดยอดจริงครับยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคายแต่บัตเตอร์ก็ได้ถามนะครับทำไมต้องใส่ชุดดำน้ำด้วยนะครับเอริกได้บอกเหตุผลนะครับเพราะว่าซานฟรานซิสโกนั้นมีทั้งฮิปปี้แล้วก็มีเลสเบี้ยนนะครับแล้วก็ยังมีพวกหลงตัวเองอะไรอีกนะครับสำหรับบางคนยังไม่รู้นะครับว่าเอริกเป็นคนที่เกลียดฮิปปี้มากนะครับส่วนหน้าที่ของบัตเตอร์นะครับคือถือสายออกซิเจนแล้วก็บอกทางให้เอริกนะครับเอริกนะครับระหว่างเดินผ่านร้านกาแฟนะครับมีคนคุยกันนะครับบอกว่า ซานฟรานซิสโกนะครับเหมือนยุโรปนะครับเปรียบเสมือนลอนดอนเปรียบเสมือนปารีสอะไรแบบนั้นนะครับเอริกบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกได้ถึงความหลงตัวเองนะครับพูดทางไมค์กับบัตเตอร์พอเอริกเดินไปถึงหน้าบ้านคายนะครับบัตเตอร์ก็ได้บอกนะครับว่ารีบได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้พายุกำลังมาแล้วนะครับพอเอริกเข้าไปในบ้านนะครับพ่อคายก็หมดสภาพแล้วนะครับกำลังเมาอยู่นะครับเอริกนะครับบอกให้รีบหนีได้แล้วนะครับแต่พ่อคายนะครับดมตดโชว์ทั้งนั้นครับพอเอริกเห็นว่าคุยไม่รู้เรื่องครับเอริกก็รีบขึ้นไปหาคายนะครับแต่ปรากฏว่าคายกำลังเมายาอยู่นะครับทำให้คายนะครับไม่ได้ตอบโต้อะไรเอริกเลยนะครับแล้วฉากนะครับก็ตัดมาหลังจากพายุสงบแล้วนะครับข่าวนะครับได้ออกว่าเมืองซานฟรานซิสโกได้หายไปแล้วนะครับสแตนที่ได้ยินข่าวนะครับถึงกับเศร้าเลยนะครับเพราะคิดว่าคายก็คงตายไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่านะครับตรงกลางเมืองนะครับครอบครัวของคายนะครับยังมีชีวิตรอดนะครับทุกคนเลยถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงรอดมาได้นะครับพ่อของคายนะครับบอกว่าเขาไม่รู้นะครับตื่นมาก็อยู่ในรถเมล์นั่งมาเมือง South Park แล้วนะครับมิสเตอร์แม็กกี้ได้พูดขึ้นนะครับโชคดีนะที่ว่ามีเทวดาคุ้มครองนะครับแล้วกล้องก็หันไปหาเอริกที่สภาพมอมแมมนะครับแล้วก็เอานิ้วมาปิดปากไว้นะครับไม่ให้บัตเตอร์พูดนะครับว่าเป็นฝีมือเขาครั้งนี้ต้องยกให้เขาจริงๆครับเขาปิดทองหลังพระครับตอนนี้จากนั้นชาวเมืองก็คุยกันนะครับว่าทุกคนต้องการรถใหม่ใช่ไหมนะครับคงไม่มีใครไปซื้อรถไฮบริดโง่ๆแล้วใช่ไหมครับแต่คายนะครับบอกนี่ไม่ใช่ความผิดรถไฮบริดนะครับนี่เป็นความผิดของมนุษย์ที่ใช้นะครับเพราะมนุษย์นะครับพอใช้รถไฮบริดแล้วคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเพื่อนนะครับความรู้สึกที่คิดว่าเราดีกว่าเพื่อนนี่แหละครับที่ทำให้เกิดพายุแลนดี้นะครับได้ขึ้นพูดนะครับสิ่งที่ใครต้องการจะสื่อก็คือเราขับรถไฮบริดได้แต่เราห้ามอวดเพื่อนห้ามโชว์เหนือแบบนี้เหรอแลนดี้บอกตรงๆนะครับว่าเขาไม่พร้อมนะครับสุดยอดจริงๆครับคือแลนดี้จะบอกว่าถ้าได้ขับรถไฮบริดแล้วเอาไปอวดเพื่อนเอาไปทำโชว์เหนือเพื่อนไม่ได้ก็อย่าขับดีกว่านะครับสุดท้ายทุกคนก็หันไปซื้อรถดีเซลเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราในตอนนี้ครับเอริกในสภาพมอมแมมนะครับเข้ามาทักคายนะครับถามว่าจะมาอยู่ยาวแล้วใช่ไหมนะครับคายก็ตอบว่าใช่นะครับแต่เอริกนะครับก็เริ่มด่าคายก่อนเลยครับอย่าเรียกว่าด่าคายเลยครับเรียกด่าทั้งเผ่าพันธุ์เลยดีกว่าครับเอริกบอกว่าสุดท้ายแล้วก็หาทางกำจัดพวกหนูยิวไม่ได้นะครับพอคายได้ยินแบบนั้นก็ชี้หน้าด่าเอริกทันทีครับแล้วก็เรียกด้วยชื่อที่คายชอบเรียกเอริกตอนโมโหนะครับก็คือไอ้อ้วนนะครับแล้วก็ได้บอกนะครับว่าอย่าเอาเผ่าพันธุ์กูมาล้อเล่นนะเว้ยพอพูดเสร็จคายก็เดินไปนะครับเอริกนะครับแอบมาหัวเราะยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าดีขึ้นนะครับสรุปก็คือเอริกก็เหมือนจะโรคจิตนะครับคือชอบให้คายด่านะครับไม่มีคายก็อยู่ไม่สุขนะครับก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้เอริกติดทองหลังพระครับตอนนี้ต้องยกให้เขาครับโอเคครับก็ไม่อยากให้วิดีโอนานเกินไปเจอกันวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.